เวลายามเย็นในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแอฟริกัน ที่อาบด้วยแสงทองของดวงอาทิตย์ลับฟ้า เสียงป่าและเสียงนกกระจิบน้อยๆ ล่องลอย ประสานกับกลิ่นหอมของดินและใบไม้เปียกชื้น กลิ่นของไม้หอมจากกองไฟทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความอบอุ่นและความตั้งใจของชาวบ้าน ผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มะฮอกกานีใหญ่ ผมสีเงินของเขาสอดแทรกกับรอยยิ้มคล้อยตามเรื่องราวที่กำลังจะถูกเล่าขาน วันนี้ข้าจะเล่าถึงเรื่องหลานจิ้งจอกที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์ ชาวบ้านต่างจับจ้องด้วยความตั้งใจ เด็กๆมองด้วยความตื่นเต้น ผืนป่าเบื้องหลังเหมือนกำลังฟังด้วยความสงบ เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคสมัยเมื่อป่าอันกว้างใหญ่เป็นบ้านของสัตว์หลากชนิด หลานจิ้งจอกตัวเล็กชื่อโคโค่อาศัยอยู่กับปู่ ผู้เลี้ยงดูด้วยความรักและกำลังสอนเรื่องป่าให้เขาเข้าใจ ปู่จิ้งจอกเป็นผู้มีสติปัญญามาก ว่ากันว่าเขารู้เรื่องราวของป่าและชีวิตยิ่งกว่าผู้ใด เมื่อเจ้าล่าเหยื่อ เจ้าต้องตั้งใจและซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ ปู่พูด ขณะใช้หางปัดเศษใบไม้ เพราะความซื่อสัตย์คือรากฐานที่ทำให้ป่าและเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข โคโค่เติบโตในสังคมที่โอบล้อมด้วยความรักและบทเรียนที่ล้ำค่า เขาได้เรียนรู้จากสัตว์ต่างๆ ถึงความสำคัญของการเคารพซึ่งกันและกัน เห็นได้จากการแบ่งปันน้ำและที่พักพิงในช่วงฤดูแล้งในป่า พวกสัตว์ล้วนเข้าใจดีว่าการเห็นแก่ตัวจะทำให้ทุกชีวิตประสบภัย หนูนกพิราบผู้ใจดีเคยพูดสุภาษิตที่ปู่สอนบ่อยๆว่า ความซื่อสัตย์คือโลกของเรา เมื่อสูญเสียย่อมสูญเสียทุกสิ่ง ทุกคำเหล่านี้ฝังลึกในจิตใจของโคโค่และทำให้เขาเป็นที่รักของชุมชนสัตว์ วันหนึ่ง ชะตาชีวิตพาโคโค่เผชิญกับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ ปู่จิ้งจอกได้รับบาดเจ็บจากแผลลึกระหว่างล่าเหยื่อทำให้โคโค่ต้องออกไปหาอาหารด้วยตัวเองในป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย เมื่อเดินผ่านทุ่งหญ้าสูง เขาเห็นถุงเนื้อสดวางทิ้งไว้ ข้างๆบริเวณนั้นมีตำหนิรอยเท้าคน โคโค่รู้ดีว่าหากเขาหยิบมารับประทานเพียงลำพัง ชีวิตของเขาและชุมชนจะรวมไปถึงความไว้วางใจจากสัตว์อื่นๆ อาจตกอยู่ในความเสี่ยง แต่โคโค่ก็แอบคิดในใจว่าถ้าฉันเอาอาหารนี้เพียงลำพัง ปู่จะไม่ต้องลำบากอีก เสียงลมซัดผ่านต้นไม้เป็นเหมือนการจับใจเสมือนเตือนใจ โคโค่จึงตัดสินใจเดินต่อไป โดยไม่แตะต้องอาหารนั้น แต่ใจก็เต็มไปด้วยความลังเลและความหวาดกลัวในอนาคต เมื่อเขากลับถึงบ้านพร้อมกับมือเปล่า ปู่จึงถามด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าพบอะไรที่ป่าหรือไม่ โคโค่ลูกชายตอบด้วยเสียงมั่นคง ข้าเจออาหาร แต่ข้าไม่ได้เอามา เพราะข้าเชื่อว่าความซื่อสัตย์ยังคงสำคัญกว่าความหิวโหย ปู่ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจและกอดโคโค่แน่น เจ้าทำถูกแล้ว ความซื่อสัตย์คือแสงสว่างนำทางในความมืดและความยากลำบาก ในวันต่อมาชุมชนสัตว์ได้มารวมตัวกันที่ลานใหญ่ใต้ต้นไม้ต้นเดิม เพื่อเฉลิมฉลองให้กับความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของโคโค่ พวกเขาเล่าเรื่องราวแห่งความเสียสละและความจริงใจที่ไม่เคยถูกบดบัง เล่าถึงความสำคัญของคุณธรรมที่ต้องรักษาแม้จะเผชิญกับความลำบาก เพราะนั่นคือหัวใจของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและมั่นคง ป่านี้ยังคงเฝ้าฟังเรื่องเล่าของหลานจิ้งจอกผู้กล้าหาญที่เลือกเดินทางแห่งความซื่อสัตย์ เรื่องราวนั้นได้กลายเป็นนิทานสอนใจที่ส่งต่อจากปู่สู่หลาน และจากหลานสู่ลูกหลานรุ่นต่อไป ด้วยบทเรียนสุดลึกซึ้งว่า ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือการกระทำที่นำมาซึ่งความไว้วางใจ และความรักอันนิรันดร์ไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา และเมื่อดวงดาวเริ่มส่องแสงระยิบระยับเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืน เสียงเล่านิทานเรื่องหลานจิ้งจอกยังคงดังก้องในหัวใจของทุกชีวิตในป่า นับว่าเป็นข้อคิดที่เก่าแก่ แต่มิสูญซึ่งความสำคัญ และเป็นสายใยที่ลึกซึ้งเชื่อมโยงจิตใจของเราให้รู้จักเดินในเส้นทางแห่งความซื่อสัตย์และความรักที่รักแท้ไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา